สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านครับ สวัสดีเช้าวันที่ 4 พฤศจิกายนนะครับ ไปเท่าที่ดู state แต่ละ state นะครับ เท่าที่ทำมานะครับ อันนี้อย่างที่เห็นนะครับ อันนี้เป็นรวบรวมผมพยายามไปรวบรวมตัวเลขมานะ ทั้งเอาที่แบบว่าชัวร์ๆละ แล้วก็ที่ยังอยู่ในการนับคะแนนยังอยู่ในการคาดการณ์อยู่ไปนับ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 รวมมาแล้ว โอเคนะครับว่าเบื้องต้นเนี่ย เท่าที่รัฐที่มันมีการนับคะแนนกันไปในช่วงเปิดหีบปิดหีบ 7 โมงถึง 8 โมงเช้าบ้านเราเนี่ยนะตอนนี้คะแนนเบียดมาก ใครได้ฟลอริดาก็นำนะครับ ตอนนี้ก็ประมาณ100 ต่อ 83 นะครับ คือ พอได้มาเบียดเบียดกันแบบนี้ เราลองมาดูนะฮะ อะไรเกิดขึ้น อะไรเกิดขึ้นตอนนี้ อย่างแรกนะครับดาวโจนส์ฟิวเจอร์ลงครับ พอคะแนนมันออกมาเบียดเบียดนะฮะดาวโจนส์ฟิวเจอร์ลงนะครับตอนนี้ติดลบกันไปก็น่าจะ100กว่าแล้วแหละนะครับ เมื่อวานก็บวกกันมา 400 500 ผมว่าตลาดหุ้นไทยไม่ตอบสนองที่อเมริกาบวกหรอกนะครับเขาก็ดูกันที่ดาวโจนส์ฟิวเจอร์ตอนนี้ลบไป 175 จุดนะครับสำหรับดาวโจนส์ฟิวเจอร์นะครับ VIX Index VIX Index ก็ไม่ต้องห่วงนะฮะพุ่งปิดปีปิดอยู่แล้วนะครับ VIX Index ก็พุ่งแน่นอนนะครับพุ่งแน่นอนนะครับVIX Index ก็กลับมาแล้ว ทำไมพอคะแนนสูสี แล้วตลาดหุ้นอเมริกาต้องเดี้ยงด้วยนะครับ อันนี้คือมานั่งคุยกันว่าทำไมคะแนนสูสีตลาดหุ้นอเมริกา เพราะว่า 2 วันที่ผ่านมาเนี่ย เขาเก็งกันแล้วว่าไบเดนได้แน่ๆ blue wave มาแน่ คือไบเดนได้เดโมแครตได้ทั้งสภาบนแล้วก็สภาล่าง นี่คือสิ่งที่ตลาดเก็งนะครับ แต่ว่าเมื่อวานในห้องไลน์ผมก็พยายามเตือนหลาย ๆ คนแล้วว่าเฮ้ย คืออย่าเพิ่งไปกลับลำเป็นคอแบบเต็มตัวนะ หรืออย่าเพิ่งลุยซื้อหุ้นอเมริกา เพราะว่ามันมีสิทธิ์ที่คะแนนจะออกมาสูสีเนี่ยสูงมาก เลือกตั้งล่วงหน้าเป็นการเลือกตั้งทางไปรษณีย์เนี่ยอีกส่วนหนึ่งด้วยนะ แบ่งเป็น 2 ก้อน ซึ่งไอ้วันนี้ที่เขานับคะแนนกันเนี่ยมันจะเป็นนับจากคูหาเนี่ยนะครับ ตรงนี้ มันมีโอกาสที่ทรัมป์จะได้สูงมากทรัมป์น่าจะชนะ อันนี้คือมีการประเมินกันนะ Goldman Sachs ก็ประเมินมาว่าทรัมป์มันน่าชนะ แล้วปัญหาก็จะเกิดขึ้น เพราะว่าพอทรัมป์ชนะปุ๊บทรัมป์จะรีบประกาศว่าตัวเองเป็นผู้ชนะก่อน พอทรัมป์ประกาศเสร็จปุ๊บเนี่ยเดโมแครตจะไม่ยอม เพราะว่าอะไร เพราะว่าเดโมแครตมั่นใจว่าไอ้คะแนนเลือกตั้งล่วงหน้าเนี่ยเขาจะได้ เขาจะชนะตรงนี้ เขาก็จะแย้งทรัมป์แล้วก็ประท้วง แล้วก็อาจจะมีการฟ้องร้อง ซึ่งตอนนี้เดโมแครตกับรีพับลิกันฟ้องร้องกันมันเลยนะ เริ่มฟ้องร้องกันแล้วนะครับ คือเรื่องมันเริ่มมีกลิ่นเค้าความวุ่นวาย ดังนั้นเดโมแครตก็จะฟ้องทรัมป์นะฟ้องร้องนะครับ ขณะเดียวกันทรัมป์เองก็จะไม่ยอมรับผลการเลือกตั้งที่มาจากฝั่งของไปรษณีย์ เพราะเขาอ้างว่าล่าสุดเขาอ้างว่ามีการพบว่ามีการทิ้งไปรษณีย์ที่มีการลงคะแนนให้กับเขานะครับ มีการขี้โกงเกิดขึ้น คือโคตรตลกเลยตัวเองก็เป็นประธานาธิบดีนะ ก็ยังมีคนจะโกงเขาได้นะฮะ คืออันนี้ก็จะเล่นมุกว่าตัวเองโดนโกงนะครับ ดังนั้นความวุ่นวายมันเกิดขึ้นแน่นอนครับความวุ่นวายหลังการเลือกตั้งอเมริกาคือมันไม่ชัวร์ไงแล้วมันเห็นคะแนนอย่างเงี้ยโอ้โหทรัมป์นี่คือ คะแนนมาเฉยอ่ะคือตอนก่อนนั้นนี่คนไปเก็งกันว่าไบเดนจะแบบนำห่างไงนำห่างตอนนี้มันไม่ได้นำห่างมันเบียดเบียดกันแล้วพอเบียดเบียดกันแบบนี้ปัญหาตามมาแน่ๆนะครับเพราะว่าสุดท้ายแล้วเรื่องก็จะถูกไปให้ศาลตัดสินพอเรื่องไปให้ศาลตัดสินเนี่ยปรากฏว่าทรัมป์เขามีการเดินเกมไว้ก่อนล่วงหน้าแล้วนะครับก็มีการแต่งตั้งตัวผู้พิพากษาไว้แล้วนะครับตอนนี้ฝั่งของผู้พิพากษาที่มาจากเหมือนว่ามาจากสายรีพับลิกันเนี่ยมีอยู่6เดโมแครตอยู่แค่3เองในศาลสูงสุดนะครับ ทีนี้ก็อาจจะต้องมีการขยายพื้นที่ในการที่จะขยายพื้นที่นะครับในการที่จะ ให้มีการตั้งผู้พิพากษาเพิ่มคือเดโมแครตเขาคงไบเดนเองคงจะมีการร้องเพื่อให้มีการขยายตัวผู้พิพากษาเพิ่มขึ้นก็ต้องเสียเวลาในการสรรหาใช่ป่ะเพราะนั้นกว่าจะมีการสาบานตนกว่าจะมีการเซตตัวประธานาธิบดีกว่าจะเซตนู่นเซตนั่นเซตนี่เสร็จอ่ะมันกินเวลาตลาดหุ้นอเมริกาก็จะตอบรับเชิงลบนะครับผมว่าวันสองวันนี้ก็จะมีความผันผวนเกิดขึ้นก็ต้องระมัดระวังด้วยนะครับ ถ้าค้าง put SPX อยู่เป็นผมถือต่อนะถ้าค้าง put อยู่นะครับเป็นผมถือต่อนิดนึงนะครับถ้าค้างนะ แต่ในส่วนผมเนี่ยผมปิดไปเมื่อวันอังคารนะครับเพราะเฮ้ยกลิ่นเขาลางตลาดแล้วมันมีความผันผวนแล้วมันน่าจะมีการไล่กลับนะครับก็มีการแนะนำในห้องไลน์ไปแล้วแหละว่าให้ปิดไปก่อนแล้วก็รวมไปถึงในตามสื่อต่างๆผมก็ปิดหน้า put ไปนะครับส่วนหน้า call ผมก็ไม่ได้เปิดอะไรนะ ก็ปล่อยให้วัน2วันนี้มันผันผวนไปนะเพราะว่ามันเดายากมากจริงๆครับนะครับ โดยสรุปแล้วผมคิดว่าตลาดหุ้นไทยวันนี้ก็คงไม่ได้บวกขึ้นอะไรมากมายนะครับตลาดหุ้นเอเชียก็ลดช่วงบวกลงมานะครับเช้าวันนี้ ตอนแรกเนี่ยตัว Japan เนี่ยบวกไป 2% เลยนะตอนนี้ก็เหลือแค่ประมาณบวก 1.4% เท่านั้นนะครับเดี๋ยวเราลองไปดูนะครับนะครับเนี่ยออสเตรเลียก็ลบไป 1.1 นะครับ ออสเตรเลียอันนี้ยังแปลกใจนะครับเพราะว่าแบงก์ชาติออสเตรเลียก็ dump ดอกเบี้ยลงมานะครับจาก 0.25 เหลือ 0.1 แล้วก็เตรียมที่จะทำ QE นะครับราวๆประมาณ 100,000 ล้านเหรียญสหรัฐนะครับก็ตลาดหุ้นมันก็ลงก็อาจจะเป็นไปได้ sell on fact อาจจะลงตอบรับที่ รู้ว่า แบงก์ชาติออสเตรเลียจะใช้ QE นะครับนะครับก็ Japan เองเนี่ยนะครับก็ ลดช่วงบวกลงมานะครับทางฝั่งของมาเลเซียสิงคโปร์บวกนิดหน่อยนะบ้านเราเองก็คงเป็นประมาณนั้นนะครับเดี๋ยวเราลองไปดูนะ ตารางตัวเลขกันตอนนี้นะครับ อันนี้เชื่อไม่ค่อยได้นะครับเพราะว่า delay นะของจริงมันตัวดาวโจนส์ฟิวเจอร์จริงๆแล้วตอนนี้ลบประมาณ100นะครับเมื่อกี้ลบไป170ตอนนี้ดีขึ้นมาหน่อยเหลือลบ100นะครับนั้นภาพของความผันผวนของตลาดหุ้นมันกำลังรอเราอยู่นะครับประมาทไม่ได้นะครับวันนี้ก็นิ่งๆนิดนึงนะใครคิดว่าจะเป็นโอกาสในการเข้าซื้อเก็บก็ ก็อาจจะได้นะครับเพื่อ bet นะครับเพราะผมเชื่อว่าสุดท้ายแล้วการเลือกตั้งอาจจะวุ่นวายนิดๆนะฮะแต่ว่าสุดท้ายแล้วไบเดนก็น่าจะได้ พอไบเดนได้แล้วอะไรจะเกิดขึ้นบ้างก็มันจะดีต่อ emerging market เพราะว่าการค้าเสรีจะกลับมาอีกครั้งหนึ่งนะมันจะไม่ค่อยวุ่นวายเท่าไหร่ ความตึงเครียดระหว่างสหรัฐกับจีนยังคงมีอยู่ แต่ tariff จะไม่มีกำแพงภาษีระหว่างกันไม่มี มันจะเปลี่ยนโดยการทำข้อตกลง บีบกันด้วยการทำข้อตกลงนะครับ ก็บรรยากาศมันก็จะดูโทนเบาขึ้น นะครับบรรยากาศดูโทนที่จะดีขึ้น ภาพของ emerging market ก็น่าจะมี ได้รับประโยชน์จากถ้าเกิดไบเดนได้มา ถ้า ไบเดนได้เป็นประธานาธิบดีนะครับ ดอลลาร์อ่อนค่านะครับ commodity มานะครับ บรรดาปิโตรเคมีบรรดาหุ้นพลังงานเนี่ยก็จะได้ประโยชน์ในตรงนี้นะดอลลาร์อ่อนค่าหนักแล้วปีหน้าก็เป็นธีมของ commodity นะครับนะมีพูดไปก่อนหน้านี้แล้วนะครับว่าเป็นไปอย่างที่คิดนะครับว่า trigger fund เริ่มทำงาน ผมเคยเล่าแล้วนะครับว่าตอนนี้แต่ละบลจเริ่มออก trigger fund แล้ว ดังนั้นลงยากเพราะว่าแรงซื้อหุ้นใหญ่มันจะกลับมา แล้วก็เป็นไปอย่างที่คิดว่าหุ้นใหญ่หลายตัวพองบประกาศออกมาแล้วเนี่ยมันมีสัญญาณการฟื้น เมื่อวานซื้อกันตะบี้ตะบันเลยนะครับ ปิโตรเคมีผมว่าเราต่อได้นะ IVL กับ PTGC ย่อมาน่าเอานะครับ เพราะว่า e a r n i n g น่าจะพบ bottom แหละ ไม่ไตรมาส2ก็ไตรมาส3นี้จบแล้ว แล้วก็จะเริ่มดีขึ้นไตรมาส4แล้วก็ปีหน้าขึ้นต่อนะครับ กลุ่มอื่นๆ น่าสนใจมากนะครับ ตัวทีเด็ดที่ผมฝากไว้เสมอก็คือสวัสด์ MTC สวัสด์เห็นไหมนะครับ มาสวยๆเลยมาเรื่อยๆเลยนะครับ ก็ถือต่อไปก่อนนะครับ เพราะว่า e a r n i n g น่าจะดีมากๆนะครับ อื่นๆที่ e a r n i n g มันเรียกได้ว่าส่งสัญญาณเชิญอย่าง Home Pro ก็ถือต่อไปนะครับ CPALL รองบออกก่อนแล้วค่อยเก็บนะครับ BEM นะผมคิดว่าเอาได้เลย เพราะว่างบน่าจะออกมาฟื้นเหมือนกันนะครับ Advance ลองงบออกก่อนก็ได้แล้วค่อยเอานะครับ Advance Intouch ลองงบออกก่อนนะครับแล้วค่อยเข้าไปนี่คือบรรดากลุ่มหุ้นใหญ่ ที่ผมคิดว่าแนะนำมาโดยตลอดนะครับเริ่มทำงานได้ดี ส่วนที่เราต้องระมัดระวังก็คือหุ้นกลางหุ้นเล็กเห็นบ้างเมื่อวานเริ่มโดนละเริ่มคะแนนมันเบียดกันเหลือเกิน เจอกันใหม่วันพรุ่งนี้นะครับเดาว่าไบเดนน่าจะชนะ แต่ชนะแบบสูสี นะครับเมื่อไบเดนชนะแบบสูสี ก็ดราม่ามันก็จะเกิดขึ้นนะครับดราม่าเกิดขึ้น ก็วุ่นวายนะครับ นี่คือสิ่งที่คิดนะครับ จะเป็นอย่างนั้นไหม เดี๋ยวเราพรุ่งนี้มาคุยกันติดตามกันนะครับสำหรับวันนี้ขอบคุณทุกท่านมากเลยที่อุตส่าห์มาฟังนะครับ สรุปตัวเลขกันอีกทีนึงตอนนี้เท่าที่เห็นนะครับไบเดนก็นำทรัมป์อยู่ประมาณ 115 ต่อ 89 นะครับ ดูกันอีกทีนึงนะครับ ดูกันอีกทีนึงให้หนำใจนะครับ นะครับ นะครับ เดี๋ยวขออนุญาตให้ดูกันอีกทีนึงให้หนำใจนะครับ นี่คร่าวๆเท่าที่ผมรวมตัวเลขนะ 115 ต่อ 89 นะครับ ใครได้ฟลอริดาก็ทิ้งห่างนะครับ ถ้าทำได้ฟลอริดาก็เบียดเข้าใกล้ไบเดน ถ้าไบเดนได้ก็ทิ้งห่างนะครับ ซึ่งดูจากดาวโจนส์ฟิวเจอร์อาจจะเป็นไปได้ครับว่าฟลอริดาอาจจะเป็นไบเดนนะครับ ฟลุกๆนะครับ ก็วันนี้ผมขอลาไปแต่เพียงเท่านี้นะครับ ต้องขออภัยด้วยจริงๆ ไม่สามารถสรุปอะไรให้ได้เลย เพราะก็ต้องรอดูเหมือนกัน ขอลาไปก่อนนะครับ เจอกันใหม่วันพรุ่งนี้ครับ สวัสดีครับ